เอาลาบเลือดแต่ไม่ต้องเอาเลือดนะ
เฮ้ย โอ้โหตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่
นักมวยเงินล้านดูมาปอด
อยู่ที่ไหนครับ
สมานการเพชรครับ
โอ้โห
ของเสสมานครับ
ครับ นี่คือร้านอะไรครับ
ร้าน ลาบของพี่ซุปเปอร์เจ๋งครับ
โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ
นี่ซุปเปอร์เจ๋งนี่เลิกมวยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เลิกมวยเพราะกลัวได้ต่อยกับตะวันฉาย
กำไรวันละหมื่นอ่ะ
โอ้โหสุดยอดครับ
มาแล้ว
เมนูพิเศษอะไรครับซุปเปอร์เจ๋งครับ
ครับลาบเป็ดครับผม
ลาบเป็ด
ครับ
ผมว่ามาวางมีดลงก่อนก็ได้นะครับวางมีดลงก่อนก็ได้นะครับ โอ้โห นี่ครับ
ง่วงนอนหน่อย
วันนี้จะสั่งเมนูอะไรตะวันฉายครับ
เอาลาบเลือดไม่เอาเลือดครับ
อะ
ไม่เอาเลือดครับ
ลาบเลือด
ไม่เอาเลือด
ไม่เอาเลือดยังไงวะ
หาเลือดแถวนี้ครับนี่
เจ๊งบอกด้วย
นี่ครับ
เจ๊งบอกสำหรับพีเคเชิญนะครับเรียนเชิญ
พี่ร้องพี่ร้อง
เชิญพี่หลอง
บอกพี่หลอง
เชิญพี่หลองใช่ไหม
บอกแล้วพี่ร้องครับ
โอ้โห
ออกมาพร้อม
เรา
จัดให้เหล้าฟรีกับแก้มฟรี
เราพี่
กับแรมปีสาวปี
สาวฟรี
โอ้สาวพี่อีก โอ้นี่ครับ เมนูนะครับ เนื้อลายยำไส้ตันยำรวมมิตรยำไข่ เยี่ยวม้ากุ้งแช่น้ำปลา นี่ครับยำคอหมูย่างยำหมูยอครับ นี่ครับเป็นหนึ่งอาชีพแล้ว ชกมวยเนี่ยยังชกอยู่ปะ
พอครับ
เลิกเลย
มาสิเศร้าแล้วครับ
เศร้าแล้ว
ครับ
ไล่ได้ดีมั้นี่ครับ
ครับพอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่
ครับ
ขอบุกไปหลังครัวเดี๋ยววันนี้ว่า
ได้ครับได้ครับ
ดูครับ ครับซุปเปอร์เจ๋งเมนูยังนี่
ลาบเป็ดครับผม
ในลาบเป็ด
ครับ
ครับเบิ้งครับ เบิ้งครับ
ลาบเป็ดลาบเป็ดตัวเมียเลยครับโมเมน
ตัวเมีย
ครับตัวเมีย
ตัวเมียนี่มันจังได
มันสิแซ่บกว่าตัวผู้ครับ
มันจะแซ่บกว่ากัน
เป็ดสาวเป็ดสาว
เป็ดสาวเนาะครับ
ต้องเลือกเป็ดที่บ่เคยมีลูกกับเป็ดสาว
เป็ดสาวผมเคยมีลูกอีก
ครับ ต้องเลือกเป็ดที่บ่เคยมีลูกครับ
แม่ขันทั้งสั้นกัน บ่มักได้ตาสั่นแม่หมายดิ
แม่นบ่
โอ้มักแม่หมายเลย นี่ครับ เบิ้งครับนี่ครับเมนูที่ พิเศษที่สุดในร้าน
ครับ
เบิ้งครับ นี่ครับพ่อค้าครับซุปเปอร์เจ๋งครับ ได้สูตรมาจากทางไหนครับคือคิดขึ้นเฮ็ดเองเลย
คิด เองครับคิดเองครับ
สุดยอดดีเลยครับ ชกมวยนี่คือ เลิกแท้แน่นอน
พอสิเลือกแล้วครับเอาไว้แล้วครับ
โอ้ยสุดยอดดีๆครับ เบิ่งครับเบิ่งพอคั่วครับทั้งย่างทั้ง ก้อยกับมีเลยครับ